สวัสดีครับท่านผู้ชม TrueVision Now นะครับขอนำท่านผู้ชมนะครับ มาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลเมืองไทยลีก เกมนี้นะครับเป็นเกมคู่ระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับลีก2นะครับ เป็นทางฝั่งของศรีสะเกษนะครับ ในชุดเหลืองที่เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน ออกซ้ายมาที่เอลสัน speed เร็วมากครับ บอลไม่ออกเอลสันฮอย โยกแล้วเอลสันเจอกับประกรณ์เกียรติเอลสันหลบมาได้เอลสันเปิดโด่งมาลูกนี้เอ้าแล้วก็เรียบร้อยดีครับณัฐวุฒิ มูลสุวรรณโอ้โหออกมาตัดพลาดครับอดิศักดิ์ แล้วก็วางเท้ารอเลยครับณัฐวุฒิ1-0ครับ
นะครับ จังหวะนี้ประกรณ์เกียรติเข้าไป กดดันแล้วนะครับแต่ว่าโยกหนีแล้วก็หาช่องเปิดจนได้ แล้วพอบอลมันผ่านอดิศักดิ์เข้ามาประตูโล่งๆก็ไม่พลาดครับณัฐวุฒิตั้งเท้าแปเข้าไป ลูกที่3ในฤดูกาลนี้นะครับของณัฐวุฒิ บุญสุวรรณส่งให้ เชียงใหม่ยูไนเต็ดขึ้นนำศรีสะเกษ 1-0 ครับ
ศรีสะเกษครองบอลอยู่ ชาลีคราฟ โดนจิ้มเสียบอลณัฐวุฒิให้บอลมาคาร์ลอสเนโตแตะมาลูกนี้แล้วก็ยิงโอ้โหเล่นทาง แต่ว่าไม่ตรงกรอบโอ้โหเกือบจะโดน aftershock เลยนะครับ
จุดเริ่มก็มาจากเขาครับจิ้มบอลให้เพื่อนแล้วหลุดมาตรงนี้เลือกยิงเร็วแล้วนะครับ
เท้าซ้ายเปิดโด่งมาลูกนี้โอ้โหตวัดยิงครับชินซาโตะ แต่ก็ยังโดนปัดทิ้งออกไปได้
เรียวชินซาโตะ บอลเปิดมาน้ำหนักดีมากครับแล้วชาลีคลับขึ้นไม่ถึงครับโดนจับแฮนด์บอลไปด้วย
ตัดกลับมาจังหวะนี้โอ้โหได้ยิงแต่ว่าติดครับแอบเนอร์แล้วก็ลองปั่นเข้ามาลูกนี้ชนคานจะโอ้โหโมซ้ายไปทิ้งโดยในโลกก็
ไปบล็อก ทางอาตาไอเนียนะครับแล้วเจ็บไปแต่ยังกัดฟันลุกขึ้นมายืนนะครับพอตรงนี้เคลียร์บอลออกไปได้ครับ
ชาลีครับตรงกลางสนาม ยัดเข้ามาตรงกลางนี่ครับโอ้โหชิงกันได้สวยแล้วออกขวาไปให้พงศักดิ์บรรจงเปิดโด่งเข้าไปก็ยังติดชินซาโตะ เป็นลูกเตะมุมครับของทางศรีสะเกษ เข้ามาสู่ช่วงท้ายเกมแล้วเปิดมาเป้าหมายคือชาลีครับโหม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-1 นาทีที่87โอ้โหแม่นจริงๆครับแล้วโหม่งลูกนี้นี่ต้องบอกว่าเล่นทางได้สุดสวยจริงๆ
ชาลีครับขึ้นได้สูงกว่าครับ
ลูกนี้ครับที่เรียกว่าหยดย้อย <laughs> ไม่ได้แล้วครับลูกนี้ไหลสั้นๆมาอาโนซู แต่งลงมาแล้วไหลต่อไปเอาครับณัฐวุฒิแปะคืนกลับมาแล้วลูกนี้การโอ้โหไม่ตรงกรอบโอ้โหบรรจงยิงแล้วครับการจรเทศ พื้นที่เวลานี่มีเพียบเลยนะครับแล้วก็เลือกมุมยิง แต่งศักดิ์ เปิดโด่งๆไปชาลีครับโอ้โหมงข้ามคานครับ และ ผู้ตัดสินกระเป๋านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ้โหเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับเสมอกับศรีสะเกษยูไนเต็ดไป 1-1